สวัสดีครับ คืนนี้นะครับมาอวดผลงานการปลูกรองเท้านารีนะครับ กอนี้นะครับก็เป็นรองเท้านารีเหลืองตรังนะครับ เป็นเหลืองตรังป่าไม้เกาะนะครับ เป็นไม้กอเดียวกอใหญ่เลยนะครับ กำลังแทงช่อออกมาสี่ช่อเลยครับ เป็นไม้ป่ากอใหญ่แบบนี้ค่อนข้างจะหายากนะครับ สำหรับรองเท้านารีเหลืองตรังนะครับ ในธรรมชาติก็จะเป็นไม้กอย่อมๆนะครับ 1 ถึง 2 ยอดเป็นส่วนใหญ่ แต่กอนี้กอใหญ่มากๆครับ เป็นตรังไม้เกาะนะครับ ผมเพิ่งได้มาก็ไม่มีเวลาปลูกนะครับ เพิ่งจะได้ปลูกวันนี้นะครับ ได้มา 10 กว่าวันแล้วนะครับ ผลงานคืนนี้นะครับ ช่วงนี้รองเท้านารีก็บานกันเยอะนะครับ สวยงามสดชื่นนะครับ